ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ เรามาคุยเรื่องผสมปุ๋ยกันนะครับผสมปุ๋ย พอผมสั่งมาปุ๋ย จะเป็นในแบบเองนะครับแบบเอง อันนี้คือจุด A ก็อย่าจุด A ก็อย่าว่าปุ๋ย เป็นปุ๋ย แบบเองเอามาต้มน้ำอีกทีนะครับ อันนี้มาต้มน้ำอีกทีมันได้มาซ้ำโอนะครับ เป็นสีเหลืองๆมันกี่มิลนะครับและนี่ก็เป็นสีดำๆโอ้ดำๆแต่พอผสมน้ำปั๊บมันจะเอาสีแดงนะครับอันนี้ มันจะเอาเป็นสีแดง นะครับพอเราแล่แบบนี้มันสีดำนะครับ มันได้มาซ้ำตัวนะครับตรงนี้อันนี้จุด A แล้วก็จุด B ก็เหมือนกันครับจุด B มันก็ให้มาซ้ำนะครับตรงใหญ่ตรงนึงเลยก็ มันมีสีเกี้ยวตรงนึงเลยก็สีเก้าตรงนึงนะครับ มันเป็นสามตรงเหมือนกันครับ ซึ่งเรามาผสมน้ำนะครับ ครับมาดูวิธีผสมกันนะครับ อันนี้เราเตรียมการนะครับเตรียมการตั้งไว้ก่อนคือเวลาปลูกเราก็เอาแต่ใส่ไม่ต้องต้มอยู่แล้ว นะครับ น้ำเราใส่ภาชนะนะครับ ผมก็ใส่หลอนแอม ผมก็ใส่หลอนแอมไว้นะ เดี๋ยวตั้งกองก่อนนะครับตั้งกองก่อน ผมจะใส่หลอนแอมอันนี้10 ลิตรนะครับผมตวงกับ ปองลิตรนี้นะครับผมจะตัดเอาแกนหลอน เป็นแกนหลอนของ ปูปลานะครับนี่ผมตัดก็ประมาณ1 ลิตร ถ้าเตรียมกรอบนี้ก็ประมาณ1 ลิตรนะครับ ลิตรกับผมตวง10ปองนี้นะครับ10กระปุกนี้ น้ำ10กระปุกนี้ ต่อกับ10 ลิตรนะครับ ส้มได้1จุด10 ลิตรนี้ส้มได้1จุด A นะครับ ส้มจุด A นี่10 ลิตร เราใส่ได้10 ลิตรแล้วเราก็โอเคมี ขีดนะครับแต่ซบน้ำแต่ว่าน้ำ ขึ้นมา10 ลิตรนี่เราจะเอาเคมีติ๊กไว้ หลังเราจะจำได้ว่า10 ลิตรเต็มไหนนะครับ ก็เราตักออกนิดนึง ตักออก ครับ ตักออกไปก่อนนะครับเราใส่ปุ๋ยก่อนเลยก็กวนเลยก็ตัวเพิ่มน้ำนี้นะครับเพิ่มน้ำไม่ได้10 ลิตร นะครับเมื่อเราลงนะครับถ้าว่าไม่ตักออก ไม่รอปุ๋ยเต็มไหนครับ เรามาผสมกันเลยครับไปมาดูพร้อมๆกันครับ เทลงไปเลยนะครับเทลงไปในตั้งเลย แล้วก็ใช้ไม้นะครับใช้ไม้กวน มีไม้ไรก็ได้นะครับไม้ พอได้กวน ให้ปุ๋ยละลายกับน้ำนะครับ กวนให้จนก้าวกัน ครับไอ้เม็ดก้าวนะครับ อย่าเห็นเม็ดก้าว ปุ๋ยละลายเม็ดนะครับกวนละลายหมดเลยครับ ไม่งั้นมันจะจับก้อนนะครับถ้าว่าละลายไม่หมดจะจับก้อน จุกอะไรหมดแล้วนะครับ ละลายหมดแล้วกันตีร่องเราก็ ใส่ตัวตีร่องนะครับตัวตีร่องส่วนผสม ใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับแต่ผมจะใส่ตัวสีเหลืองนี้ก่อนนะครับ อันนี้จุด A ก่อนนะครับจุด A เดี๋ยวจุด B จะต้มทีหลัง จะแยกตั้งกันครับจะไม่ปนกัน เพราะมันมีร่องจุดนะครับ10 ลิตร อย่างละ10 ลิตรกับ A 10 ลิตร B 10 ลิตรนะครับมีร่องจุด อันนี้เราจะใส่ตัวสีเหลืองนี้ก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่แล้วกวนอีกทีครับ ใส่กลางกวนกันนะครับอย่าใส่ทีเดียวเลยกวน ใส่ต่างกล้ามตุ้งเลยกวนทีเดียวไม่ได้นะครับ ใส่กลางกวนกลาง วันนี้มันจะก้าวหายนะครับมันเป็นผง มันจะไล่ มันเป็นผงอยู่เลยนะ เป็นผงละเอียด ข้าวแล้วนะครับมันก้าวหายว่าเป็นเม็ดนะครับอันนี้มันเป็นผง ก็เราใส่ตัวติดตามได้เลยนะครับ ตัวนี้เราแล่เป็นสีดำแต่ว่าพอใส่ในน้ำมันเป็น เป็นสีแดงนะครับ ตัวแล่เป็นผงนี่เป็นสีดำ แต่พอใส่ในน้ำปั๊บมันจะออกสีแดงครับ กับใส่ไปเลยครับ กวน เป็นวันเสร็จนะครับจุด B กับจุด A กับจุด A ไม่ใช่จุด B ก็ตัวนี้ครับ ครับเนี่ยหน้าตามันจะออกแบบนี้นะครับบทเสร็จแล้วเห็นไหมครับ หน้าตาจะออกแบบแดงๆครับโอ้แดงแดง แดงแก้มนะครับ ครับเห็นไหมครับ มันตั้งมันลึกสักนิดครับอยู่ ครับหน้าตาจะเอาแบบนี้ครับ เป็นน้ำสีนี้นะครับนี่จุด B ครับ ซึ่งน้ำที่เหลือเราก็เติมให้ถึงขีดนะครับพอเราขีดไว้แล้วน้ำ10 ลิตรเราขีดไว้แล้ว นี่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ ที่เหลือนี้เราก็ เอาน้ำที่เราตักออกนะครับ เติมลงไปไหมครับเติมลงไปไหม ให้ถึงขีดกับให้ถึงขีดเดี๋ยวเรามากไว้10 ลิตรนะครับ เพราะปุ๋ยจะไม่ขาด ครับได้ครับเรามากไว้จากเคมีมากเลย ใส่น้ำปั๊บก็เราก็กวนได้เลยครับกวนอีกทีครับ ให้น้ำเข้ากัน ครับที่เราใส่ทีหลังนะครับ ได้นะครับเสร็จไปแล้วก็1จุดนะครับจุด A ครับ เราตั้งไว้เดี๋ยวก่อน ใส่แกลลอนนะครับแกลลอนเยอะๆ10 ลิตรก็เราต้องใส่กับไว้ใจเวลาเราจะปลูกนะครับ กลับมาเรามาต้มจุด B กันดีครับ จุด B ก็ใส่น้ำ10 ลิตรเหมือนกันนะครับ น้ำผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วใส่ไว้10 ลิตรครับ เราก็ตักออกเหมือนเดิมครับตักออกเรามากไว้แล้วครับมากคิดไว้เลย ครับตักออกเหมือนเดิม ตักออกไว้ก่อนนะครับเราตักน้ำเปล่าออกมาไว้ก่อน อันนี้เป็นจุด B นะครับจุด A ผมต้มเสร็จไปแล้วอันนี้เป็นจะต้มจุด B อีกทีครับ มันมีอยู่สองจุดนะครับ ปลูกผักในน้ำมีสองจุด A กับ B ครับ ก็เรียกว่าสารละลายปุ๋ยสารละลาย ละลายน้ำนะครับ ตัวนี้ เรามาปลูกกับปุ๋ยสูตรที่มาไม่ได้นะครับปุ๋ยน้ำเราจะตั้ง สูตรพิเศษออกมาเลยปลูกสำหรับปลูกไอ้น้ำนะครับเป็นปลูกผักออร์แกนิกนะครับจุดนี้ ปลูกได้เฉพาะผักไทยกับผักจีนผักอะไรแบบนี้นะครับอย่าเกี้ยนไว้ข้างตรง นะครับ ครับติดใส่ไปเลยครับนี่วิธีผสมครับ อันนี้จุด B นะครับจุด B อันนี้ปุ๋ยเย็นก็อย่าปุ๋ยเย็น น้ำจะเย็นเจี๊ยบเลย มันช่วย ไม่ให้น้ำร้อนด้วยครับ ครับเสร็จก็กวนเหมือนเดิมครับกวนเหมือนเดิมจุด B กวนในก้าวครับกวนในไอเม็ดละลายหมดครับ มันเป็นเม็ด กวนในจุ่มก้าวนะครับให้ปุ๋ยละลายให้แตะเม็ดให้หมดครับ กับน้ำ ให้ก้าวกับน้ำเลย ถ้าไม่ก้าวมันจะจับก้อนนะครับ สำคัญที่สุดเลยคือคนในข้าวกับคนในข้าวกับน้ำนะครับ เข้ากันแล้วนะครับ มันก็ มันเก้าๆละลายมาแล้วนะ เราใส่ อันนี้ผมจะใส่ตัวสีเขียวก่อนนะครับ ใส่ตัวไหนก่อนก็ได้กับช่องตัวนี้ ครับมันมีสีครีมกับสีเขียวนะครับ เราจะใส่สีเขียวก่อนครับ ใส่ทีละตัวนะครับใส่ทีละตัวแล้วก็กวน อย่าใส่ทีเดียวแล้วก็กวนทีเดียวนะครับ มันจะจับก้อนกันมันจะไม่เข้ากันครับมันจะไม่ตัว ตีไปเลยครับ ครับกวนต่อครับกวน มันก้าวหายนะครับนี่เป็นป้องก้าวหายมันก็ก้าวหมดเลย ครับเราจะใส่ตัวที่3นะครับตัวที่3ต่อ ครับใส่ไปเลยครับ กวนต่อครับกวนต่อ เสร็จครับก็เรามาเติมน้ำครับเติมน้ำที่ว่าเราตักออกนะครับ เติมไม่เบอร์กีดนะครับกีดที่เราตักเรามาไว้ จะมีกีดเราเคมีนะครับผมจะกีดไว้ มองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าไอ้กรองซองกรองไปกำเลยยากับมันลงตีมืด ครับผมจะเตะให้ปวดตรงกีดครับ ได้นะครับ ทีนี้เราก็กวนต่อครับกวนให้เข้ากับน้ำที่เราเทใส่ทีหลังนะครับ เสร็จนะครับ ได้ปุ๋ย A กับ B นะครับส้มเสร็จแล้วนะครับมันคนละสีกัน อันนี้เอาสีแดงอันนี้จะเอาสีเขียวนะครับส้มเสร็จ B A นี่สีแดง B นี่เอาสีเขียวนะครับสี เขียวอ่อนๆนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ เรากวดเตียนมากวด ไว้ได้ประมาณ10 ลิตร แล้วก็มาใส่นะครับเก็บไว้ นะครับเก็บไว้ตีไม่จิตตีรมนะครับไว้ตีรม เดี๋ยวเราไปดู เมล็ดผักตีเพาะวันศุกร์ตีป้านนะครับ เดี๋ยวผมเพาะวันศุกร์ตีป้าน เราไปเลยว่าเตรียมพร้อมเราเตรียมปุ๋ยตั้งไว้แล้วก็ ประมาณ ไม่เกิน7 วันนะครับผมเพาะนี่ก็นับจากนี่ก็อย่าง4 วัน นี่ครับออกมาวันศุกร์ตีป้านนะครับ ไม่ทราบมองเห็นไหมนะครับ นี่ครับ ขึ้นช่วยกับขึ้นช่วย เมื่อทุกตีป้านก็3 วันเลยครับ3 วัน ผมพอซี่กระบะนะครับซี่กระบะยางเบายาง นะครับ นี่เป็นเมล็ดผักที่เพาะมันทุก ผมจะเตรียมปุ๋ยไว้ลงเมล็ดผักนี้นะครับอีกประมาณ4 วันผมจะลง นะครับนี่ที่ผมเพาะไว้ นะครับ เพาะกับกวงน้ำนะครับเพาะกวงน้ำ นะครับเมล็ดผักของผมก็ขึ้นมานี่อายุ3 วันนะครับแก่3 วัน ก็มี ระเราก็เข้ามาแล้วนะครับ ใบเกี้ยวนะครับ ครับ ซี่กระบะนะผมพอไอ้ที่กระบะ นะครับ ทำเป็นโรงเรือนเล็กๆนะครับที่เพราะว่ามัน ไม่มีที่ตั้ง นะครับก็วางอยู่ที่ตัวนะครับที่ตัวเดี๋ยวผมต้นไปใกล้เมื่อ 2-3 วันตีป้านนะครับ3 วันตีป้าน นี่วางอยู่ก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยแต่ผมผสมเหมือนเมื่อกี้นะครับ นี่ตอนนี้น้ำแมงผมจะใต้ออกมาแล้วนะครับนะ ผมจะใต้ออกเดี๋ยวก็เตรียมพร้อมใส่น้ำให้พอรอผักกาดนี้ อายุปลูกได้นะครับอย่างประมาณ4 วันนะปลูกได้นะ นี่วางอยู่ที่ตัวนะครับตอนนี้วางอยู่ที่ตัวก็ กำลัง ใต้น้ำออกนะครับ ใต้น้ำออกแล้วก็ เตรียมการครับเตรียมการจะลงต่อครับ กับ4 ตัวกับ1 ตัวแล้วก็2 3แล้วก็4 ตัวนู้นนะครับ4 ตัว ตึงปักแต่ว่า สำรองนะครับสำรองนี่เป็นปักสำรองก็ ตอนนี้ขี้เกียจเปิดเลยก็ไอ้เลยข้างนอก มันเลยโอ้รังๆนิดครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ตัวกับปักสำรองก็ประมาณ15 วันนะครับ15 วันนี้ผมจะได้ค่ายปักที่ปลอดสารอีกครั้งนะครับ ผมจะทำเป็นจวงนะครับที่ตัวกับของผมที่ว่า สำรองนะสำรองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ชมตรงนี้ก็ได้ครับเพราะมันเลยยากครับ มันมัดเอานี้ครับไม่ได้ทำเรียบร้อยเลยแต่ว่าก็ให้พอเตรียมปลูกได้ นี่ครับเป็นปักที่ว่าสำรองครับโตๆครับโตๆเลย นี่กัดๆเขากินได้แล้วนะครับ กินได้แล้วถึงว่ากัดๆนี่ก็ประมาณนับอีกไปสัก10 กว่าวันนี้จะมีปักติดปลอดสาร1,000,000% อีกครั้งครับ นะครับ จะมีสำรองอยู่ครับมีสำรอง จ้องวันที่จ้องตามวันที่ป้านนี่ค่ายจ้องง่ายนะครับจ้องง่ายหมด4 ตัวครับ4 ตัวนี่ใกล้หมดเลยจ้องง่าย ครับ ไอ้ลูกไปวิ่งใกล้ก็จ้องง่ายครับจ้องง่าย ก็เหมือนแต่ผมพูดนะครับจ้องง่ายหมดครับ ก็เป็นปลักที่ปลอดสารจริงๆครับ ไม่ได้ออกครับ นะครับ นี่อีกตัวครับ นี่ตัวที่3นะครับเหมือนกันเหมือนกันเลยครับ ปักรุ่นเดียวกันนะครับ ขึ้นช่วยเหมือนกัน นี่เรารับประมาณอีก10 กว่าวันก็ออกได้นะครับปักจุดนี้ นี่อีกตัวกับกันล่าง4 ตัวกับ4 ตัว ครับเหมือนกันครับเหมือนกัน นะครับเห็นไหมไม่รู้แต่ว่าก็ เหมือนกันครับ อย่างอีก4 ตัวที่ผมก็ รอยก แต่ก็ผม ลงแปลงนี้รองรับไปแล้วนะครับ ลงรองรับไปอีกครั้งก็คือหลังจาก15 วันก็ ผมก็มารับแปลงนี้แล้วนะครับลงแปลงนี้อีกปักจะไม่คาดประมาณ15 วันต้นได้ครับ15 วันกลาง15 วันกลางนะครับผมจะทำพยายามให้ลงจุดนั้น นะครับ ผมจะปลูกทีละที่ตัวครับของผมนี่8 ตัวลงเลย นะครับ นี่ผมต้มปุ๋ยก็พอมาแล้วตั้งก็เตรียมพร้อมจะลงจุดนี้นะครับที่จุดนี้ นะครับที่จุดล่างนี้ ครับเราก็ มา แกลลอนใส่ปุ๋ยกันนะครับ แต่ว่า ผมก็น่าจะจบคลิปแค่นี้นะครับ ผมก็จบ แค่นี้ก่อนถ้าว่า จะใต้ไปเรื่อยๆยาวเกินก็มี คนมันเม่นเบื่อไปก่อนนะครับ เราก็ทำไป สั้นๆครับไม่ต้องยาวเกิน ทำคลิปไปสั้นๆ นะครับ ครับผมก็จบแค่นี้ก่อนนะครับคลิปเดี๋ยวก่อยไล่เวลาผมปลูก ผมจะต้มปุ๋ยในน้ำให้ดูครับ จะต้มปุ๋ยในน้ำแล้วก็ปลูกนะครับ น่าว่าจะใส่น้ำไว้ก่อนแล้วก็ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รุงเจ้าหน้าปลูกแต่ว่าทำวันเดียวกันไม่ทันนะครับ ตั้งต้มตั้งปลูกไม่ทันครับมันร้อนครับ จะปลูกช่วงเย็นครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำวิดีโออะไรกันครับ ครับผมก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อว่าผมก็มีกำลังใจได้ทำต่อนะครับ ช่วยกดให้ด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ